ขึ้นชื่อว่าเป็นขบวนพาเหรดล้อการเมืองที่คนทั่วโลกต้องจับตามองนะคะ แน่นอนค่ะว่าปีนี้ขบวนพาเหรดของเทศกาล Cologne Carnival ก็ไม่พลาดที่จะทำหุ่นประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียกำลังจุมพิตอย่างดูดดื่มเลยนะคะ กับปีศาจสีแดงอย่างที่เห็นแล้วค่ะ เพื่อเสียดสีสถานการณ์รุกรานประเทศยูเครนที่ดำเนินมานะคะ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา และกลายเป็นประเด็นร้อนไม่เพียงแค่ในทวีปยุโรป แต่ยังลามไปถึงเวทีการเมืองระดับโลกค่ะส่วนขบวนอื่นๆก็ยังสื่อประเด็นร้อนไม่แพ้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Brexit ค่ะ ไปจนถึงสถานการณ์ประท้วงในประเทศอิหร่าน ที่ประชาชนนะคะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านการกระทำของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ กรณีที่ตำรวจศีลธรรม กล่าวหาหญิงสาวคนหนึ่งว่าทำผิดกฎการสวมผ้าคลุมศีรษะหรือฮิญาบ จนทำให้เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ แม้งาน Carnival ที่เมืองโคโลนจะจัดขึ้นมานะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหากขบวนพาเหรดที่เป็นไฮไลท์จริงๆ จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 ของงานค่ะ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ของทุกปีนะคะ เรียกว่า Rosenmontagszug ซึ่งในปีนี้ค่ะมีคนเข้าร่วมขบวนกว่า 12,000 คนเลยทีเดียวสำหรับเมืองโคโลนนะคะได้ชื่อว่าเป็นนครหลวงแห่งเทศกาล Carnival ค่ะ งานในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดมาเป็นปีที่ 200 แล้วนะคะ